คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะผ่านการยืดผมมา และต้องการที่จะกลับมาเป็นคนผมหยิก เราจะใช้นิ้วมือค่ะ ค่อยๆสอนผมของเรานะคะ เหมือนกับ train ผมของเราให้รู้จักว่านี่คือลอนของเธอนะ คุณจะกลับมาเป็นลอนแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะสาก็สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สาใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของ Lush Brand นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สาชอบมากนะคะสำหรับคนผมหยิกนะคะ สาแนะนำเลยนะคะ ให้เพื่อนๆลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดู แล้วจะบอกว่า ของเขาดีจริง นี่คือผลิตภัณฑ์ของ Lush Brand นะคะ จะเป็นตัวยาสระผมแล้วก็เป็นตัวครีมนวดนะคะ แล้วก็บวกด้วยตัวครีมหมักผมนะคะ อันนี้เป็นของ shea moistures นะคะ ตัวนี้นะคะสาใช้คู่กัน แล้วเราก็จะตบท้ายด้วยตัวครีมจับลอนนะคะ ครีมจับลอนตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบเพื่อนๆต้องลองใช้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนผมหยิกหรือว่าผมดัดนะคะ การจับลอนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะอันเนี้ยมันจะเป็นการวัดเลยว่าผมคุณเนี่ยมันจะออกมาลอนสวยจริงหรือเปล่า อยู่ที่ครีมจับลอนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสาก็จะมาใส่ครีมจับลอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการม้วนผมโดยใช้นิ้วมือกันค่ะ เวลาที่คุณใช้ครีมจับลอนตัวนี้นะคะ ต้องใช้ตอนที่ผมเปียกนะคะ เปียกแบบประมาณนี้เลยเนาะ หลังจากที่สาสระผมเสร็จนะคะ สาไม่ได้เช็ดผมเลยนะคะ ใช้แค่มือนะคะ บีบน้ำออกจากผมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ครีมกันค่ะ ส่วนคลิปวิดีโอวิธีการแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ สามีทิ้งไว้ที่บนลิงก์นี้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปดูรายละเอียดการใช้ผลิตภัณฑ์กันได้ค่ะ และตอนนี้สาก็ใส่ผลิตภัณฑ์ครีมจับลอนทั่วผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มขั้นตอนการม้วนผมโดยใช้นิ้วมือกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆก็แบ่งผมเป็น section เล็กๆนะคะ อย่างสาเนี่ยสาแบ่งเป็นครึ่งหัวก่อนเนาะ มันก็จะออกมาเป็น แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยจับผมแต่ละช่อนะคะ อันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากได้ผมเนี่ยเป็นลอนเป็นช่อใหญ่หรือว่าช่อเล็กนะคะ อย่างสาเนี่ยสาชอบช่อเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เราก็จะจับผมออกมาเป็น section เล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็เริ่มใช้มือนะคะ ค่อยๆม้วนผม มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ขั้นตอนเนี้ย แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะให้ผมตัวเองเนี่ยมีลอนนะคะ จับลอนสวยขึ้น ถ้าคุณยังไม่มีหวีจับลอนนะคะ สาแนะนำเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่ไปยืดผมมานะคะ เราก็อยากที่จะให้ผมตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นคนผมหยิกเหมือนเดิม คุณจะต้อง train ผมตัวเองให้รู้จักการกลับมาเป็นลอนเหมือนเดิมนะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆม้วนไปจนถึงปลายผมแบบนี้นะคะ นี่ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ1ช่อนี่นะคะเราก็จะจับลอนช่ออื่นไป ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆนะคะจนทั่วผมนะคะ ตอนนี้นะคะสาทำเสร็จไปแล้วนะคะ1 section นะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนี่ นี่เป็นยังไงบ้าง สวยงามไหมจ๊ะดูสิ ลอนสวยงามมากดูมันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะแต่แบบ แม่เจ้า สวยงามมากลอน ดูสิจ้าสาวๆจ้า ใช้เวลานานนิดนึงแต่คุ้มค่ะเดี๋ยวสาจะบอกเทคนิคการม้วนผมให้นะคะถ้าคุณทำครั้งแรกๆเนี่ยมันอาจจะงงทำไปสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เทคนิคง่ายๆนะคะเวลาที่คุณจับผมออกมาเนี่ยนี่นะคะมันจะเป็น section แบบนี้คุณเห็นช่องของผมไหม เอาไว้ข้างหลังเห็นช่องผมไหมคะ ให้ดูใกล้ๆนี่มันก็จะเป็นช่องหนึ่งคนสาเรียกว่าช่องผมนะนี่มันก็จะเป็นช่องหนึ่งนี่มันก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งนี่แหละที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะจับลอนแบบไหนเพื่อให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของลอนผมนะคะเส้นผมเราเขาจะบอกเองว่านี่ section ของฉันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะถ้าคุณอยากจะต้องการม้วนผมเนี่ยก็แบ่งออกเป็น3 section เล็กๆแบบนี้แล้วก็ม้วนผม และนั่นแหละจะทำให้คุณได้ลอนผมที่สวยขึ้นโอเคงั้นสาจะจับอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มม้วนนะคะเวลาที่คุณจะเริ่มม้วนเนี่ยสาจะม้วนเข้าหาหน้าตัวเองแบบนี้นะคะม้วนเข้าหาหน้าตัวเองแบบนี้นะคะพยายามม้วนไปในทิศทางเดียวกันนะคะลอนมันจะได้ไม่คลายตัวเร็วแล้วมันจะได้ดูสม่ำเสมอด้วยนะคะเวลาที่คุณจะม้วนเนี่ยใช้นิ้วมือเนี่ยเห็นไหมสาใช้นิ้วมือเนี่ยม้วนค่อยๆม้วนไป ม้วนไปแบบนี้ เห็นไหมคะข้างนี้ก็ค่อยๆ twist ข้างนี้ก็ม้วนข้างนี้ก็ twist กลับมานะคะคือพยายามแบบให้มันแน่นที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้พูดแบบนี้ดีกว่าให้มันแน่นที่สุด แล้วค่อยๆม้วนไปแรกๆมันจะใช้เวลาค่ะแรกๆมันจะใช้เวลาพอทำไปสักพักนึงมันจะชินอย่างที่สาบอกถ้าคุณแบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันชอบลอนแบบเนี้ยแต่ว่าไม่มีเวลาทำอ่ะก็หาหวีจับลอนค่ะหวีจับลอนมันจะทำให้ คุณจับลอนง่ายขึ้นแต่ในตอนนั้นเนี่ยคือผมของคุณเนี่ยมันต้องหยิกทั้งหัวแล้วนะถ้าเป็นเพื่อนๆที่แบบเพิ่งจะกลับมาจาก ผมยืดนะคะแต่อย่างปลายยังเป็นผมตรงอยู่แล้วก็โคนเป็นผมหยิกเนี่ยสาแนะนำให้ทำวิธีนี้ไปก่อนนะคะทำวิธีนี้ไปก่อนเห็นไหมนี่เขาก็จะบอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ของฉันนะ ไม่ใช่ช่องฉันนะนี่คือช่องของฉันนี่เห็นไหมคะค่อยๆม้วนไปมันจะใช้เวลานิดนึงค่ะใช้เวลานิดนึงแต่แบบคุ้มคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับอย่างที่สาบอกอะคนที่ เพิ่งจะกลับมาจากการยืดผมนะคะข้างบนหยิกข้างล่างตรงเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูจนกว่าที่ผมที่คุณไปยืดมาเนี่ยคุณจะตัดออกหมดนะคะแล้วผมเก่าของคุณ แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณค่อยไปใช้หวีจับลอนก็ได้ มันจะง่ายกว่า มันจะแบบประหยัดเวลาไปเยอะอ่ะแต่ตอนเนี้ย ถ้าผมของคุณมันยังไม่คืนร่างเดิม เรียกว่ายังไม่คืนร่างเดิม ให้คุณใช้วิธีนี้ไปก่อนนะคะ ใช้วิธีนี้ไปก่อน เทรนผมของคุณให้กลับมาเป็นลอนก่อน คือถ้าคุณอยากมีผมหยิกสวยเป็นลอนสวยเนี่ย มันก็ต้องแลกนิดนึงค่ะ คือไม่ใช่แค่ว่าสระผมใส่ครีมนวด แค่นั้นก็จบแล้วจะได้มีผมที่เป็นลอนหยิกสวย ไม่มีค่ะบอกเลย อย่างสาเนี่ยที่สาดูแลมา2ปีกว่าเนี่ย สาก็มีสระผมนะคะ ครีมนวดนะคะ ลงครีมหมักผมนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องมีตัวครีมจับลอนด้วยนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่สาใช้ทุกตัวเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะนะคะ ก็ไม่มีสารเคมีอย่างที่สาบอกไปก็คือไม่มีซัลเฟต พาราบีน ซิลิโคน พาราเฟน ปิโตรเลียม oil แอลกอฮอล์นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ใครที่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะสำหรับคนที่ไม่มีกำลังซื้ออย่างพวกน้องๆนะคะ วัยนักศึกษาหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเข้าทำงานยังไม่มีเงินนะคะ จะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ลูกผสม ผลิตภัณฑ์ลูกผสมคืออะไร ผลิตภัณฑ์ลูกผสมคือยาสระผมกับครีมนวดที่ไม่มีซัลเฟต แล้วก็ซิลิโคน พาราบีน ถ้าเป็นไปได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกก็ได้ ถามว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันดีเหมือนกันไหม สาไม่กล้าฟันธง เพราะว่าสาไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์พวกนั้น แต่ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่มีแบบสารเคมีอย่างที่สากล่าวไปอ่ะ คือมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์ดีกว่าคนอื่นอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนั้นยาสระผมครีมนวด ส่วนตัวครีมหมักผมกับตัวเซ็ตผมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะคะ สาก็ขอแนะนำให้คุณเนี่ย เก็บเงินสักนิดนึงเนาะ แล้วก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะมันจะดีกว่า อย่างตัวครีมจับลอนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าครีมจับลอนถูกไหมคะ มันจะเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นตัวพระเอกนางเอกเลยอะที่จะช่วยให้ลอนผมของคุณอะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเป็นหนึ่งช่อนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะเอาไว้ข้างหลัง ก็จะมาเริ่มอันใหม่กัน โอเค ทำไปสักพักหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวคุณก็ชินนะคะ แรกๆมันก็จะอย่างนี้แหละจะบอก มีคนถามสาเยอะมากแบบ อุ้ยคุณสาทำยังไง ทำไมผมมันถึงสวยจัง ดูแลยังไง พอสาบอกไปว่า ต้องดูแลแบบนี้นะคะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ ต้องนอนแบบนี้ เวลานอนต้องมีหมวกคลุมผมนอนด้วยนะคะ สาใช้หวีจับลอนนะ ลอนผมสาถึงสวยขนาดนี้นะคะ เวลาสา เช็ดผม สาใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ สาไม่ใช้ผ้าธรรมดาเช็ดผมนะคะ บางคนแบบ ถอยอะ <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่า อุ้ยทำไมมันเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย บอกเฮ้ยพี่ไม่มีเวลาทำหรอกนะ สาก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอะจริงๆ เพราะว่าถ้าคุณอยากได้อะคุณก็ต้องดูแลอะเนาะ มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายดายหรอกค่ะ คือถ้ามันได้มาง่ายดายอะเราก็จะไม่เห็นคุณค่าของมัน ถูกไหม ของทุกอย่างอะค่ะ มันต้องแลกมาด้วยอะไรสักอย่างอะ คุณจะถึงเห็นว่ามันมีคุณค่าอะไรประมาณเนี้ยสาคิดว่านะ เพราะว่าสาก็แบบดูแลเยอะอะกว่าจะได้ขนาดเนี้ย นี่อะเห็นไหมพูดไปพูดมา <laughs> พูดไปพูดมา ผมเริ่มไม่เป็นลอน อ่ะเอาใหม่เอาใหม่คือสาก็ดูแลเยอะอะค่ะสาดูแลเยอะสาบอกเลยว่าสาเป็นคนหน้าไม่แต่งสักเท่าไหร่นะคะ จะแต่งก็เฉพาะเนี่ยออกไปข้างนอกหรือว่าทำคลิปอย่างตอนนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะ คือเพิ่งจะสระผมเสร็จใช่ไหม แต่สาเป็นคนที่เน้นเรื่องผมมากกว่า เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าผมเราสวยอะเรามีความมั่นใจอะเราเป๊ะอะเราแค่ลิปมันแท่งหนึ่งแป้งนิดนึงเราก็ออกบ้านได้แล้วอะไรประมาณนี้ของทุกอย่างอะค่ะมันต้องแลกมาจริงๆอยากได้ผมที่สวยลอนสวยสุขภาพดี ก็ต้องแลกมาด้วยการบำรุงดูแลรักษาเคล็ดลับทริคอะไรหลายอย่างนะคะ อย่างที่สาบอกเพื่อนๆตลอดนะคะ ครั้งแรกเนี่ยมันจะดูยาก เพราะว่าเราไม่เคยทำถูกไหมแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะชิน พอมันชินแล้วเนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า แล้วผลลัพธ์ที่ได้มามันก็เป็นอะไรที่แบบโคตรคุ้มอะบอกเลย มันทำให้คุณไม่ต้องไปยืดผม ไม่ต้องไปเสียเงินยืดผม เสียเงินไปเอาสารเคมีมาใส่ที่ผมนะคะ หรือทำให้คุณไม่ต้องเสียเงินไปดัดผม เพราะว่าผมคุณฟูไม่เป็นทรงเนาะ เพราะฉะนั้นนะลองชั่งน้ำหนักดูค่ะว่ากับไอ้เงินที่คุณจะต้องเอาไปเสีย ให้ช่างเนี่ยเขาเอาสารเคมีมาใส่ผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมาดูแลผมคุณอีก เพราะว่าผมคุณเสียถูกไหม คุณก็ต้องเสียเงินเสียเวลากลับมาดูแลผมคุณอีก บางคนเนี่ยคือยืดผมมาเป็น10 ปีอะค่ะ แล้วก็ บอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะ ถ้ามันเสียมากๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วตอนนี้สาก็ม้วนผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหัวนะคะ ใช้เวลาไป 30 นาที แม้จะ ไม่เคยใช้เวลาในการม้วนผมนานขนาดนี้มาก่อนนะคะ คือผมของสาเนี่ยเยอะ แล้วก็ผมของสายาวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาในการม้วนผมเนี่ยมันอาจจะใช้นานนิดนึง อย่างที่สาบอกนะคะ ปกติสาไม่ได้ใช้นิ้วมือม้วนผม สาใช้หวีจับลอนในการช่วยให้ลอนผมของสามันดูเด้งขึ้นนะคะ เวลาที่สาใช้หวีจับลอนเนี่ยสาใช้เวลาไปประมาณสัก 5 หรือ 10 นาทีประมาณนี้แต่สาใช้นิ้วม้วนผมวันนี้ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้แม่เจ้านานมาก มาดูผลลัพธ์กันดีกว่าค่ะว่าม้วนผมไปแล้วออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่คือผลลัพธ์ในการม้วนผมของสานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ผมของสาเนี่ยมันดูเป็นลอนสวยงามนะคะ เป็นระเบียบสวยงามมากนะคะ ดูลอนจับกันสวยมากนะคะสาจะให้ดูเนี่ย เอากล้องลงมาให้ดู นี่นะคะ เป็นยังไง ลอนสวยไหมจ๊ะ ดูสิเป็นตุ๊กตาเลย เห็นไหมคะ สาก็จะปล่อยผมของสาให้แห้งเองโดยธรรมชาตินะคะ หลังจากที่สาปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติแล้วเนี่ย เดี๋ยวสาจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ผมแห้งเนี่ย ผมของสาจะออกมาสวยงามกิ๊บกิ้วขนาดไหนค่ะ ตอนนี้ผมสาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสาจะให้เพื่อนๆทุกคนดูผมสาแบบใกล้ๆกันเลยค่ะว่าลอนออกมา สวยขนาดไหนค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชอบไหมคะ ทำลอนผมสวยแค่เพียงปลายนิ้วค่ะ ใส่จะบอกว่านานๆทำทีก็โอเคนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยสาใช้หวีจับลอนในการช่วยจับลอนผม มันใช้เวลาแค่ประมาณสัก 5-10 นาทีค่ะ แต่อันเนี้ยมันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าผมของสาเนี่ย ยาวมากนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนมีผมสั้นนะคะ อาจจะใช้เวลาน้อยกว่า บวกกับสาไม่ได้ทำบ่อยด้วย เพราะฉะนั้นความชำนาญเนี่ยมันก็จะมีแค่นิดเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากเอาวิธีนี้นะคะ ไปลองใช้ดูนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนๆที่เพิ่งจะผ่านการยืดผมมานะคะ แบบว่าข้างบนเป็นลอนแต่ว่าข้างล่างเนี่ย ผมตรงนะคะ ผมเสียจากการยืดนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆตัดผมในส่วนที่เสียจากการยืดออกนะคะ ค่อยๆเล็มออก แต่ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยใจถึงพอนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยงผมใหม่นะคะ อันนี้มันจะเร็วกว่า แต่ถ้าคนไหนบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าค่ะ คุณสาขาพี่ยังไม่อยากตัดผมสั้นนะคะ ก็ค่อยๆเล็มออกค่ะ เล็มเดือนละครั้งสองครั้งก็ได้ค่ะ เล็มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าผมใหม่เนี่ยมันจะได้งอกเร็วขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะคืนร่างมาเป็นคนผมหยิกได้เร็วขึ้นด้วยค่ะตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมของสามันรีบแบนติดหัวใช่ไหมคะ ถ้าคุณชอบผมแบบนี้นะคะ ก็ปล่อยไว้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไร แต่สำหรับสาเนี่ย สาชอบให้ผมดูมีวอลลุ่มนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สาจะค่อยๆใช้มือนะคะ กำๆแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อที่ว่าเป็นการเบรก ผมนะคะ ให้มันแบบมีวอลลุ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ กำๆไปอย่างนี้นะคะ ผมมันจะได้แบบนิ่มขึ้น ค่อยๆใช้มือสอดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆเขย่าเขย่าที่รากผมแบบนี้นะคะ มันจะไปช่วยเพิ่มวอลลุ่มนะคะ ให้กับที่ตรงโคนผมนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมของสาเนี่ยไม่ค่อยติดที่หนังหัวแล้วเนาะ มันจะแบบค่อยๆพองขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่อยๆใช้มือสอดแล้วก็เขย่าเขย่าไป แบบนี้นะจ๊ะ วันแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ พรุ่งนี้นะคะ ผมมันจะค่อยๆพองขึ้นนะคะ วันต่อไปมันก็จะมี texture มากขึ้นนะคะ บวกกับด้วยที่ว่าสาใส่หมวกคลุมผมนอนเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูดีกว่าว่าเป็นหมวกแบบไหน เป็นหมวกประมาณนี้นะคะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเนื้อผ้าลื่นๆนะคะ ลดการเสียดสีของเส้นผมเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่สานอนเนี่ย ผมสาก็จะเสียดสีน้อย วันรุ่งขึ้นที่สาตื่นมาเนี่ย ผมมันก็จะไม่ชี้ฟูสักเท่าไหร่นะคะ เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆเลยนะคะ ใส่หมวกคลุมผมนอนนะคะ สาจะบอกว่าใช้วิธีนี้แล้วเนี่ย เวลาที่คุณตื่นมาเนี่ย มันจะลดอาการฟูได้เยอะเลยค่ะ ส่วนถ้าผมของคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นลอนใหญ่เกินไปนะคะ ค่อยๆเบรกลอนออกค่ะ ก่อนที่คุณจะเบรกลอนออกเนี่ย คือถ้าเบรกลอนนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าไงนะ แยกลอนผมออกนะคะสาอยากให้คุณเนี่ยใส่น้ำมันที่ผมนิดนึงนะคะ น้ำมันที่เอาไว้ใส่ผมอะค่ะ เพื่อที่ว่าลดอาการชี้ฟูนะคะ หรือถ้าคุณมีมูสนะคะ ป้องกันผมชี้ฟูเนี่ย คุณก็สามารถใช้มูสตัวนั้นนะคะ ลงที่มือคุณก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแบ่งผมออกให้มันเป็นช่อเล็กๆกลม เพื่อลดการชี้ฟูของผมเวลาที่คุณแบ่งผมออกค่ะ สาจะใช้น้ำมันนะคะ ใส่ไว้ที่มือแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแบ่งผมออกนะคะ อย่างถ้าอันนี้มันใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดูตามลอนนะคะ แล้วก็แบ่งผมออกให้มันเล็กลง ให้มันเป็นลอน ให้มันเป็นช่อเล็กลงนะคะ ค่อยๆแบ่งไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกลอนเนาะ แบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็ม้วนกลับมาเป็นเหมือนเดิม <laughs> ผมมันเป็นลอนแบบสวยมากอะ อย่างนี้นะคะ สาวก็ค่อยๆเอาออก เป็นเกลียวแบบสวยมากอะ ดูดิ <laughs> อย่างนี้แล้วก็จะแบ่งเอาออกนิดนึง ให้มันเป็นลอนเล็กลงหน่อย ค่อยๆเอาออก มันก็จะทำให้ผมดูแบบดูฟูขึ้นนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะแตกลอนนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย แบบนี้แหละ ชอบแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ เดี๋ยวลอนมันก็ค่อยๆแตกเองเนี่ย ก็เอาไว้แบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ ถ้ากลัวแบบอุตส่าห์แบบได้ลอนสวยแล้ว ไม่อยากจะไปแบ่งผมเลยค่ะ คุณสากลัวเวลาที่ผมมันแตกลอนแล้วมันจะไม่สวย ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ ที่เหลืออยู่ในมือเนี่ย สาก็จะค่อยๆลูบไปที่ผมนะคะ ค่อยๆกำๆลูบๆไปแบบนี้ ก็ลดอาการฟูของผมไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าคุณมีมูสนะคะ ป้องกันผมฟูนะคะ ก็ใส่มูสป้องกันผมฟูไปด้วยนะคะ จะยิ่งทำให้ผมคุณเนี่ยดูแบบเป๊ะขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยจะสอบถามสาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการม้วนผม หรือวิธีการดูแลผมสำหรับคนผมหยิก หรือคนผมดัดนะคะ ก็ส่งข้อความเข้ามาหาสาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี้เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย